สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด วันนี้เราจะมาพูดกันต่อถึงเรื่อง grief นะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปพูดกันถึงรายละเอียดว่ายังไงบ้างเนี่ย มานาขอออกตัวไว้ก่อนนะคะ ว่าดูเหมือนว่าพายุฝนกำลังจะมานะคะ ฟ้าร้องหึ่มแห่มากเลยนะคะ คุณผู้ชม อยากจะออกตัวนิดนึงเผื่อคุณผู้ชมท่านไหนเข้าใจว่าเป็นเสียงท้องร้องของมานา ไม่ใช่นะคะ ฝนกำลังจะตกหนักนะคะ ก็ขออภัยล่วงหน้าถ้าเกิดว่าเสียงดังเข้าไมค์นะคะ โอเค วันนี้เราจะมาพูดกันต่อถึงเรื่อง grief นะคะว่า ความสัมพันธ์ ที่เรามีกับ narcissist เนี่ยมันเกี่ยวข้องยังไงกับการเกิด grief นะคะ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมท่านไหนยังไม่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้ที่มานาพูดถึงว่า grief คืออะไรมี ห้า ขั้นอะไรบ้างเนี่ยนะคะ มานาจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ในตอนท้ายของคลิปวันนี้นะคะ อยากจะให้กลับไปดูก่อนนะ จะได้เข้าใจว่าวันนี้เราพูดถึงอะไรกันนะคะ มานาอยากจะขอแบ่งเรื่องของวันนี้เป็นสองส่วนละกัน ส่วนแรกเลยก็คือ เป็นกรณีที่เรามีการสูญเสียอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าการสูญเสียก็ไม่ได้หลายอย่างตามที่มานาลิสเอาไว้เยอะแยะเลยนะคะ ในคลิปที่แล้วนะ ขอไม่พูดซ้ำละกัน แต่เอาเป็นว่าเกิดความสูญเสียอะไรกับเราขึ้น แล้ว narcissist เนี่ยเขาจะไม่ยอมปล่อยให้เรา grief นะคะ หมายถึงว่า เวลาที่เราสูญเสียอะไรสักอย่างเนี่ย เราก็จะเกิดการ grief อย่างที่มานาพูดในคลิปที่แล้วใช่ไหม แล้วการ grief ก็คือการให้เวลากับตัวเองนั่นแหละ ให้เวลาทำอะไรคะ ให้เวลาในการ process ความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นจากการที่เราสูญเสียสิ่งนั้นๆ หรือคนนั้นๆไปใช่ไหม และแน่นอนว่าเวลาที่เราให้เวลา process ความรู้สึกต่างๆที่เรามีเนี่ย แปลว่า เราจะต้องแบ่งเวลาและแบ่งความสนใจ จากที่เคยให้สิ่งอื่นหรือคนอื่นหรือ narcissist เนี่ย เราต้องแบ่งมาใช้เวลากับตัวเองใช่ไหมคะ ในการที่จะมารู้สึกเศร้า รู้สึกโกรธโมโห เสียใจ รู้สึกสับสน อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากการสูญเสีย เราจะต้องใช้เวลาและดึงเอาความสนใจออกจากสิ่งอื่นนอกตัวใช่ไหม มาที่ตัวเอง แล้วก็มา process ความรู้สึกต่างๆเหล่านั้น แน่นอนว่า narcissist ที่อยู่ข้างเราเนี่ย อันนี้มักจะเป็นกรณีของแฟนนะคะ หรือว่าสามีภรรยาอะไรประมาณนี้นะ หรือเพื่อนสนิทก็ได้อะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนในบ้านนะ ที่ ที่แบบว่าอยู่กับเราตลอดแล้วได้ ได้รับความสนใจ ได้รับสิ่งต่างๆจากเรา เราคอยทำอะไรให้อะไรอย่างเงี้ย อยู่ตลอด แล้วพอวันไหนเราเกิดความสูญเสียขึ้นมา เราต้องใช้เวลา grief กับ กับความรู้สึกของตัวเอง narcissist ที่อยู่ข้างเราเนี่ย เขาก็จะไม่พอใจนะคะ เพราะว่า เหมือนกับมัน มันไปส่งกับ มันไปส่งผลกระทบต่อเขาอะ มันไป inconvenient เขาอะ คือแบบ จากที่เคย ได้สิ่งต่างๆจากเราจากที่เคยได้เวลาจากเราจากที่เคยว่าเราทำอะไรต่างๆให้เราให้ความสนใจเขาดูแล take care เขาอย่างเงี้ย มาวันนี้เรา เสียใจอยู่เรากำลังพยายามทำใจอยู่เราเป็นซึมเศร้าอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราเราไม่ไม่มีอารมณ์ลุกขึ้นทำอาหารให้ไม่มีแรงซักผ้าอะไรก็ว่าไปคือเรากำลังจัดการกับความรู้สึกของตัวเองอยู่อ่ะ มันก็ไปกระทบกับ narcissist ใช่ไหมคะ narcissist ก็จะไม่พอใจเหมือนกับว่า เขาเคยได้ในสิ่งที่ได้จนเฉยจนเคยตัวแล้วมาวันนี้ไม่ได้ก็จะไม่พอใจนั่นคือเรื่องนึงอีกเรื่องนึงคือ ความสนใจที่เคยตกอยู่กับเขาเต็มๆเนี่ยมาวันนี้สิ่งที่เราสูญเสียไปจะเป็นของหรือจะเป็นคนหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ มันขึ้นมามีความสำคัญมาได้รับเหมือน airtime มากกว่า narcissist narcissist ก็เลยไม่พอใจนะคะอันนี้ขอยกตัวอย่างหนึ่งที่มานาไปอ่านเจอมาเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งนะ ที่จะเล่าเพื่อที่จะได้ให้คุณผู้ชมเห็นภาพชัดมากขึ้นนะว่าเวลาเราเกิด grief จากการสูญเสียแล้ว narcissist ไม่ยอมให้เรา grief ยังไงนะคะ ผู้หญิงคนนี้เขาเพิ่งเสียแม่ไปแล้วคือแม่เขาป่วยหนักเนี่ยแหละแล้วสุดท้ายก็คือแม่เขาก็เสียชีวิตไปแล้วด้วยความที่ตัวผู้หญิงคนนี้เขาสนิทกับแม่มากเขาก็เลย โศกเศร้าเสียใจแบบมากๆเลยนะแล้วก็ต้องใช้เวลาในช่วงต้นน่ะจากที่แม่เขาเพิ่งเสียจัดการกับไหนจะความรู้สึกของตัวเองใช่ไหมคะจากการเสียใจขนาดนั้นแล้วก็ต้องมาจัดการเรื่องงานศพใช่ไหมต้องมาติดต่อรับโทรศัพท์จากญาติหรือว่านัดกับญาติว่าจะจัดงานศพที่ไหนเมื่อไหร่กี่โมงอะไรเงี้ยใครจะไปรับนู่นนี่นั่นทำนู่นนี่นั่นคือแบบ มีทั้งความรู้สึกของตัวเองที่ต้องจัดการแล้วมีทั้งธุระปะปังมากมายที่เกิดขึ้นจากการที่แม่ของของเขาเสียชีวิตใช่ไหม แน่นอนว่า narcissist ยอมไม่ได้ค่ะ narcissist ในกรณีนี้คือเป็นสามีของผู้หญิงคนนี้นะ เขายอมไม่ได้ วิธีที่จะดึงความสนใจดึง airtime กลับมาที่ตัวเองสามีคนนี้นะคะโกหกแกล้งป่วยโกหกว่าตัวเองอาการไม่ดีเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น แบบออดอ้อนภรรยาแบบโอ๊ยไม่ไหวฉันไม่สบายนู่นนี่แล้วก็ขอให้ภรรยาเนี่ย ละทิ้งหน้าที่ที่ควรจะทำเรื่องงานศพเรื่องอะไรพวกนี้พาตัวเองไปหาหมอแล้วก็พาไปซื้อยาทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้ป่วยจริง ทั้งหมดที่ทำเพื่อที่จะให้ภรรยากลับมา take care ตัวเองกลับมาดูแลตัวเองให้ละทิ้งความรู้สึกของเขาให้ละทิ้งหน้าที่ของเขาหรือธุระต่างๆที่เขาจะต้องทำ แค่นั้นเลยแค่อยากได้ความสนใจนะคะก็เลยต้องเรียกร้องความสนใจด้วยการโกหกตัวเองป่วยแล้วยังไม่พอ พออย่างที่บอกว่ามันต้องมีธุระหลายอย่างที่ต้องจัดการเช่นภรรยาก็ขอร้องให้สามีช่วยจัดการเรื่องดอกไม้หน่อยเรื่องนัดนู่นนี่เรื่องอะไรเงี้ยว่าไปหรือซื้อนู่นนี่ให้หน่อย สามีบอกโอ๊ยฉันป่วยฉันทำไม่ไหวฉันทำไม่ได้ คือปฏิเสธทุกอย่างไม่ยอมทำไม่ยอมช่วยแล้วยังทำทำตัวเป็นภาระที่บอกที่ว่าแกล้งป่วยใช่ไหม ขั้นสุดท้ายค่ะ พอถึงวันงานศพใช่ไหม ก็มีญาติๆมาอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นธรรมเนียมของ จากประเทศไหนก็เถอะนะ ที่คนที่มางานศพก็จะต้องพูดกับคนที่เป็นเจ้าภาพหรือคนที่เป็นคนสูญเสียหลักใช่ไหมคะว่าเออ ขอแสดงความเสียใจอย่างมากเลยนะคะกับการสูญเสียเป็นยังไงมั่งรู้สึกแย่ไหมหรือไหวไหมอะไรเงี้ยมีอะไรให้ช่วยไหมบอกได้อะไรอย่างงี้มันเป็น มารยาททั่วไปที่คนเขาทำกัน หรือถ้าเป็นญาติคือเขาก็ห่วงจริงๆเขาก็ถามใช่ไหมด้วยความเป็นห่วงว่าเราโอเคไหมอะไรอย่างงี้ แน่นอนว่าพอภรรยากำลังจะอ้าปากตอบคำถามนะคะว่าจะสบายดีไม่สบายดีหรือขอช่วยอะไรก็แต่ นาร์ซิสซิสต์ที่เป็นสามีของผู้หญิงคนนี้รีบตัดแย่งซีนนะคะรีบแย่งภรรยาพูดบอกว่าโอ๊ยฉันเนี่ยเสียใจมากเลยการสูญเสียของแม่ภรรยาเนี่ยมันผลส่งผลกระทบต่อฉันมากเลยฉันนี่รู้สึกเครียดฉันรู้สึกเสียใจฉันทำอะไรไม่ได้ฉันรู้สึกแบบโอ้ไม่รู้จะพูดยังไงอะไรเงี้ยคือแบบแย่งซีนภรรยาพูด แล้ว สุดท้ายก็คือไม่ว่าเขาจะพยายามดึงประเด็นกลับไปที่แม่เสียชีวิตภรรยาเสียใจหรือว่ามีเรื่องธุระเรื่องงานศพอะไรที่คนอื่นช่วยได้ ตัวสามีจะต้องดึงเรื่องนั้นอะกลับไปเป็นเรื่องของตัวเองตลอดสุดท้ายมันก็วกกลับไปที่มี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  and me และมีนะคะ คือมีตลอดมี myself and I สารพัดมี เพื่อที่จะ ดึงความสนใจมาตกที่ตัวเองยอมไม่ได้เลยที่วันงานศพของ แม่ของภรรยาตัวเองเนี่ยความสนใจจะไปตกอยู่ที่ผู้เสียชีวิตหรือไปตกอยู่ที่ภรรยาหรือไปตกอยู่ที่คนที่เขามาถามด้วยความห่วงใยมาเสนอความช่วยเหลือยอมไม่ได้เลยที่ความสนใจจะไปตกที่คนอื่นจะต้องดึงเข้าตัวเองเสมอนะคะ แล้วภรรยาเนี่ยก็ตอนนั้นเนี่ยเขาก็ไม่เข้าใจหรอกว่านี่มันคืออะไรทำไมสามีถึงทำตัวงี่เง่าแบบนี้ถึงมีดราม่าแบบนี้ถึงอยู่ๆก็มาป่วย ด้วยเหตุบังเอิญบังเอิญแบบนี้จนตอนหลัง ภรรยาไปหาจิตแพทย์เพราะตัวเองเครียดจนถึงอาจจะถึงขั้นเป็นซึมเศร้านะคะก็เลยไปหาจิตแพทย์จิตแพทย์ก็คุยถามไปถามมาสุดท้ายจิตแพทย์ก็ชี้ให้เห็นว่า ฉันว่าสามีของเธอมีโอกาสสูงมากที่เป็น narcissist เพราะสิ่งที่ทำเนี่ยคือพฤติกรรมของ narcissist นะคะ สรุปว่า narcissist ไม่ยอมให้คนอื่นเกิด grief ขึ้น หรือหรือดีลกับความรู้สึกความอารมณ์ของตัวเองไม่ยอมเพราะว่า มันไปดึงความสนใจ ออกจาก ตัว narcissist เองนะคะแล้วเขายอมไม่ได้เขาเลยต้องทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้คนนั้น grief แล้วก็ดึงความสนใจกลับมาที่ตัวเองให้ได้เพื่อ เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเพื่อความรู้สึกสุขกายสบายใจสะใจของตัวเองล้วนๆเลยนะคะ ต่อมาประเด็นที่สองนะที่ grief เกิดขึ้น จากการที่มีความสัมพันธ์กับ narcissist เนี่ย อันนี้เป็นกรณีที่ grief เกิดขึ้นเพราะเราสูญเสีย คนแล้วคนที่ว่าเนี่ยไม่ว่าจะฐานะไหนก็ตามกับเราความสัมพันธ์ไหนกับเราก็ตามแต่คนนั้นเป็น narcissist ค่ะ ซึ่งก็คือการเลิกคบใช่ไหมถ้าเป็นเป็นแฟนเป็นสามีเป็นภรรยาหรือเป็นเพื่อน หรือเป็นการตัดความสัมพันธ์กรณีของพ่อแม่เป็น narcissist หรือคนในวงญาติเราเป็น narcissist หรือการ go no contact กับใครก็ได้นะ เวลาที่เราเลิกคบหรือจบความสัมพันธ์กับใครสักคนเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่ใช่ความรู้สึกที่ดีหรือบางคนอาจจะรู้สึกดีก็ได้นะถ้าแบบว่าความสัมพันธ์มันแย่มากๆใช่ไหมแต่พูดถึงโดยทั่วไปอ่ะ เอาแบบคนที่ไม่ใช่เป็น narcissist ไม่ใช่คนที่ toxic แต่มีเหตุผลอะไรสักอย่างทำให้ต้องเลิกคบกันอ่ะ มันไม่ใช่ความรู้สึกที่ดีอยู่แล้วแล้วเราก็ต้อง เสียใจกับการสูญเสียความสัมพันธ์นั้นไปอยู่แล้วใช่ไหมคะจะ เสียมิตรภาพที่เคยมีมาจะเสียเวลาที่เคยคบกันมานานขนาดนั้นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ที่เรารู้สึกเสียใจอะว่าเราจะไม่มีสิ่งนั้นอีกต่อไปแล้วประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่เราเลิกคบหรือตัดความสัมพันธ์ด้วยหรือ go no contact ด้วยเป็น narcissist ขึ้นมาพูดเลยว่าความรู้สึกแย่ที่เกิดขึ้นจากการสูญเสียความสัมพันธ์นั้นจะมีเพิ่มมากขึ้นเป็นไม่รู้กี่เท่ามานะก็ประเมินให้คุณผู้ชมฟังไม่ได้แล้วแต่คนนะคะแต่เอาเป็นว่ารู้สึกแย่มากกว่าแน่นอนนะถ้าเทียบกับสูญเสียคนที่ไม่ได้เป็น narcissist นะ สาเหตุก็คือว่าใช่ว่าเราต้องเสียใจกับสิ่งต่างๆเหมือนที่เราเสียใจกับการเสียคนปกติไปใช่ไหมแต่มันมาบวกตรงนี้คุณผู้ชม มันมาบวกกับ grief ที่เกิดขึ้นจากการที่เรารู้สึกว่าเราสูญเสียสิ่งที่เราคาดหวังว่าควรจะมาพร้อมกับความสัมพันธ์นั้นๆอาจจะฟังดูแล้วงงเพราะมันก็น่างงเนาะ สรุปคือเวลาที่เรามีความสัมพันธ์กับใครเนี่ย เราจะมีความคาดหวัง หรือเราจะมีภาพในหัวว่าความสัมพันธ์ในฐานะเนี้ย มันจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้แบบโน้นมันจะต้องนำมาซึ่งสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งโน้นใช่ไหมคะ แน่นอนว่าวันนี้เราจะพูดกันแค่สามอย่างเท่านั้นความสัมพันธ์สามแบบก็คือพ่อแม่ใช่ไหมแล้วเราเป็นลูกพ่อแม่เป็น narcissist อ่ะ แฟนคือเราเป็นคนที่ตกเป็นเหยื่อแล้วแฟนเราเป็น narcissist หรือเราเป็นคนปกติแต่เพื่อนเราเป็น narcissist นะคะก็คือ narcissist เป็นพ่อแม่เป็นแฟนเป็นเพื่อนโอเคนะ เวลาที่เรามีความสัมพันธ์แบบพ่อแม่เนี่ยคือพ่อแม่เราเป็น narcissist เราก็ต้องมีความคาดหวังตามลูกทั่วไปที่ว่าเรามีภาพในหัวว่าพ่อแม่ต้องรักลูกทุกคนเพราะสังคมบอกเราอย่างนั้นใช่ไหมคะพ่อแม่ต้องรักห่วงหาอาทรลูกต้องเป็นห่วงเป็นใยลูกต้องหวังดีกับลูกต้องคอยสนับสนุนลูกต้องคอย ทำให้มั่นใจว่า ลูกรู้สึกปลอดภัยลูกรู้สึกมั่นคงลูกรู้สึกสุขสบายอะไรก็แล้วแต่ ที่พ่อแม่ควรจะทำตามที่เราเข้าใจ ตามที่เราเข้าใจเพราะว่าคนในสังคมบอก หรือเรารับรู้มาจากการอ่านหนังสือการดูหนังสื่อต่างๆ ใช่ไหมคะ เราก็จะมีความคาดหวังแบบนั้นกับพ่อแม่ ถ้าว่าเป็นแฟนเราก็ต้องมีความคาดหวังว่าเป็นแฟนก็ต้องรักเรา ข้อแรกเลย ต้องรักแบบมี romantic relationship อะรักแบบหวานหวานชื่นอะไรเงี้ย รักแบบเสน่หา ไม่ใช่รักแบบเพื่อนหรือแบบอย่างอื่น มันก็ต้องคาดหวังอย่างนั้น แล้วก็ต้องคาดหวังด้วยว่าแฟนก็ควรจะรักเราคนเดียว ควรจะมีเราคนเดียวใช่ไหมคะ ไม่ควรจะเกิดการนอกใจขึ้น เพราะว่าในวัฒนธรรมของสังคมเราไม่ได้ไม่ได้สนับสนุนให้มีแฟนมากกว่าหนึ่งคน ส่วนใหญ่ทุกคนก็มีแฟนกันอย่างละคนจบแล้วใช่ไหม แล้วแล้วเราก็อาจจะมีความคาดหวังด้วยว่าแฟนก็ต้องหวังดีกับเรา เป็นแฟนก็ต้องคบเราด้วยความจริงใจใช่ไหมคะ ไม่ได้คบเพราะหวังผลประโยชน์ ไม่ได้คบเพราะอยากได้อะไรนอกจากอยากที่จะอยู่กับเรา อยากที่จะใช้ชีวิตอยู่กับเรา อยากที่จะใช้เวลาอยู่กับเรา อยากที่จะแชร์ชีวิตกับเรา แชร์สิ่งต่างๆกับเรา แล้วก็มีความคาดหวังแบบนี้กับความสัมพันธ์ของคนที่เป็นแฟนใช่ไหม ถ้าว่าเป็นเพื่อนเราก็มีความคาดหวังว่าเพื่อนเราก็ต้องคบเราด้วยความจริงใจใช่ไหมคะ มีความหวังดี มีเวลาที่เราได้ดีเพื่อนก็อยากจะดีใจด้วย เพราะอยากสนับสนุนเราอยากเห็นเรามีความสุขใช่ไหม หรือเวลาเราเสียใจเพื่อนก็อยากจะอยู่ตรงนั้นปลอบใจเราให้กำลังใจเราเพื่อให้เรารู้สึกดีขึ้นมาใช่ไหมคะ เราก็มีความคาดหวังแบบนี้กับคนที่เป็นเพื่อนกับเรา ทีนี้แน่นอนว่าถ้าคนเหล่านี้เป็น narcissist นะ เขาจะไม่ทำในสิ่งที่เรามีความคาดหวัง เพราะที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย มันคือออกมาจากความรัก ความจริงใจใช่ไหมคะ ความหวังดี ความอยาก อยากเขาเรียกว่าคบแล้วเสมอกันอะใช่ไหม คือไม่ได้จะกดให้ลงต่ำแล้วฉันต้องสูงขึ้น อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คบเพราะอยากจะให้ แน่นอนว่ามีให้มีรับใช่ไหมคะ แต่ว่าก็ต้องมีสิ่งที่เขาอยากจะนำมาให้เรา จะเป็นความสุขทางกายทางใจ เงินทองขนมอะไรก็ว่าไปแล้วแต่ฐานะ Narcissist ไม่ได้คบคนอื่นเพราะอยากจะให้อะไร เขาเขาคบเพราะเขาอยากจะเอา Narcissist ไม่ได้คบกับใครเพราะอยากจะมองว่าคนอื่นเสมอเท่ากับเราหรือแฟร์ เขาไม่ได้อยากให้ใครมาเท่าเขา เขาอยากทุกคนอยู่ต่ำกว่าเขาแล้วเขาสูงกว่าทุกคนใช่ไหมคะ เขาคบกับใครเขาเขาคิดมาแล้วว่าฉันต้องได้ มีอะไรที่เธอให้ฉันได้หรือฉันเอาได้ฉันต้องเอาอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการคบแบบเขาเรียกว่าอะไรคำนวณมาแล้วอะว่าเขาต้องได้อะไรเราต้องเสียอะไรประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นไอ้ความคาดหวังต่างๆนานาไม่ว่าจะฐานะไหนก็แล้วแต่ที่มานาเล่าตะกี้เนี่ย narcissist เขาไม่มีให้ แล้วพอเราเลิกคบกับเขาไปอะเราก็เลยเกิดความรู้สึกสูญเสียตรงนี้ด้วยไงสูญเสียสิ่งที่เราคาดหวังว่าเราจะได้จากความสัมพันธ์นี้แล้วเราไม่ได้ นึกออกใช่ไหมคะ ถ้านึกไม่ออกบอกในคอมเมนต์นะ <laughs> มานาจะพยายามอธิบายเพิ่มนะ วันนี้ก็พูดจางงๆนะคะ เพราะว่ารู้สึก distracted กับฟ้าผ่าหึมแฮนี่ด้วยแหละนะ นั่นแหละ เอาเป็นว่าเวลาที่เราเลิกคบกับ narcissist หรือตัดความสัมพันธ์ go no contact เนี่ย เราจะผ่านขั้นตอนต่างๆ ใช่ไหมคะ ที่มี denial มี anger มี bargaining มี depression มี acceptance และอย่างที่บอกในคลิปที่แล้วว่าเราจะรู้สึกครบทั้งหมดจาก หนึ่งถึงห้า เรียงลำดับด้วยก็ได้ หรือรู้สึกไม่ครบก็ได้ ข้ามไปข้ามมา แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย grief ที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นเพราะเรารู้สึกว่าทำไมเราไม่ได้ในสิ่งที่เราควรจะได้ ทำไมเขาถึงไม่ทำหน้าที่ที่เขาควรจะทำ หน้าที่ของพ่อแม่คือรักลูก ทำไมพ่อแม่ไม่รักเรา ใช่ไหมคะ ทำไมพ่อแม่ทำร้ายเราขนาดนี้ ทำไมพ่อแม่ไม่หวังดีกับเรา ถ้าเป็นแฟน ทำไมแฟนคบกับเราด้วยผลประโยชน์ ทำไมคบกับเรา เพราะจะใช้เราทำนู่นทำนี่ เพราะเราสามารถให้อะไรกับเขา อะไรเงี้ย หรือคบเราเพื่อแก้เหงา หรือเพื่ออะไรที่มันแบบไม่ใช่ความรักที่แท้จริงอะ ไม่ใช่คบเพราะอยากจะอยู่กับคนนี้ อยากจะใช้ชีวิตกับคนนี้ อยากจะแชร์ทุกสิ่งทุกอย่างกับคนนี้ ไม่ใช่ เราก็จะเซ็งใช่ไหม เราก็จะรู้สึกแบบผิดหวังว่าทำไมเราไม่ได้อย่างนั้นใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเพื่อนเราก็รู้สึกเสียใจว่าเราทำไมเราถึงไม่ได้รับความจริงใจจากการคบคนนี้ทั้งนั้นที่เรามีความจริงใจให้เสมอ เรามีแต่อยากจะให้อะไรดีๆกับเขา อยากจะช่วยเหลือเขา เรามีแต่คอยปลอบใจเขาที่ผ่านมาเวลาที่เขารู้สึกดาวน์ เวลาที่เขามีอะไรดีเราก็รู้สึกดีใจกับเขาด้วย แต่ทำไมเขาไม่ทำกลับแบบเดียวกับกับเราใช่ไหมคะ ให้เรา เราก็จะรู้สึก grief การสูญเสียไอ้สิ่งที่เราควรจะได้จากความสัมพันธ์เหล่านี้แต่เราไม่ได้นั่นเองนะ ก็หวังว่าสิ่งที่มานาเล่าให้คุณผู้ชมฟังในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็คงไม่งงเกินไปนะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดใครงงตรงไหนรบกวนเขียนเล่าให้มานาฟังในช่องคอมเมนต์นะคะ แล้วมาจะพยายามตอบกลับทุกคนนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ